โรงเรียนบ้านคลองกระทุ่มแบน บุญเพ็งอุทิศ โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ตั้งอยู่เลขที่ สองสี่สอง หมู่ สิบ ตำบลคลองมะเดื่อ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนทั้งสิ้น สี่ร้อยแปดสิบ คน ผู้อำนวยการโรงเรียน ท่านผู้อำนวยการสมนึก ปรัชญาเกรียงไกร รองผู้อำนวยการโรงเรียน รองผู้อำนวยการชุติมาแก้วไพฑูรย์ ข้าราชการครูและบุคลากรจำนวน สามสิบหก คน พื้นที่ของโรงเรียนจำนวน หนึ่ง ไร่ สามงาน แปดสิบ ตารางวา มีอาคารเรียนจำนวน สาม หลัง ได้แก่ อาคารสปท.พอเพียง เป็นอาคารสองชั้น ประกอบด้วยห้องพิเศษต่างๆมากมาย อาทิ ห้องประชุม ห้องพยาบาล ห้องวิทยาศาสตร์ เป็นต้น อาคารองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร เป็นอาคารสี่ชั้น ประกอบด้วยห้องเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีห้องสมุดขนาดใหญ่อยู่บริเวณชั้นล่างของอาคาร และในปีนี้ทางโรงเรียนได้รับการสนับสนุนทุนจากมูลนิธิโรงพยาบาลกระทุ่มแบน เพื่อจัดทำห้องคอมพิวเตอร์ใหม่ให้แก่นักเรียนจำนวน ห้าแสน บาท อาคารหลังต่อมา อาคารสาม เป็นอาคารสามชั้น ประกอบด้วยห้องเรียนของนักเรียนชั้นอนุบาล ห้องเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งและสอง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางโรงเรียนได้รับอนุญาตให้เปิดทำการสอนในชั้นอนุบาลหนึ่งเป็นปีแรก โรงเรียนมีหลังคาโค้งที่กว้างขวาง เหมาะสำหรับทำกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ตามโครงการสะอาดปลอดภัยในสถานศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร โรงเรียนได้มีการบริหารจัดการสภาพแวดล้อม พัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้และสอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สอง พันสิบเก้า โรงเรียนตระหนักและให้ความสำคัญ โดยดำเนินการพัฒนาอาคารสถานที่ ตลอดจนสภาพแวดล้อมเชิงประจักษ์ และยังคงรักษามาตรฐานที่ได้รับรางวัลในระดับดีเยี่ยม โดดเด่น เป็นแบบอย่างได้ในโครงการสะอาดปลอดภัยในสถานศึกษา ไว้อย่างต่อเนื่อง ทางโรงเรียนให้ความสำคัญกับความสะอาดบริเวณโดยรอบโรงเรียน อาคารเรียน ห้องปฏิบัติการต่างๆ มุ่งเน้นความสะอาด ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะในโรงอาหาร แม่ครัวจะสวมหมวกและถุงมือทุกครั้งที่ประกอบอาหาร โดยทางโรงเรียนมีคุณครูวิชาเอกคหกรรม ดูแลเรื่องโภชนาการด้านอาหาร ให้นักเรียนได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน นักเรียนจะเตรียมช้อนส้อม แก้วน้ำ หรือขวดน้ำดื่มส่วนตัว มาเพื่อรับประทานอาหารที่โรงเรียน ทั้งนี้เพื่อเป็นการลดการแออัดบริเวณโรงอาหาร ทางโรงเรียนมีการเหลื่อมเวลาพักรับประทานอาหารกลางวัน ดังนี้ ชั้นอนุบาล รับประทานอาหารกลางวัน เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งและสอง รับประทานอาหารกลางวันเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ชั้นประถมศึกษาปีที่สามและสี่ รับประทานอาหารกลางวันเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที และชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าและหก รับประทานอาหารกลางวันเวลา สิบสองนาฬิกาห้านาที ทางโรงเรียนฝึกให้นักเรียนเป็นคนรักความสะอาด มีวินัย รับผิดชอบต่อหน้าที่ ฝึกให้นักเรียนรู้จักรักษาความสะอาดของส่วนตัว และของส่วนรวมร่วมกัน โดยฝึกให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาล้างถาดอาหารด้วยตนเอง ทางโรงเรียนมีจุดสำหรับทิ้งเศษอาหาร อ่างล้างจาน และจุดคว่ำถาดอาหารไว้สำหรับนักเรียน นักเรียนทุกคนมีเขตพื้นที่รับผิดชอบของตนเอง ในการช่วยกันดูแลรักษาความสะอาด และสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนร่วมกัน การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน เป็นไปตามหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน โดยมุ่งเน้นทักษะพื้นฐาน ด้านการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ ส่งเสริมสมรรถนะผู้เรียน กระบวนการเรียนรู้ทางสังคม และพื้นฐานความเป็นมนุษย์ ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้แก่ผู้เรียน รู้จักการทำงานร่วมกับผู้อื่น โดยมีการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ โรงเรียนมีครูชาวต่างชาติในการพัฒนาทักษะด้านการสื่อสารภาษาอังกฤษ โดยแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของโรงเรียนได้กำหนดวิสัยทัศน์ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนทุกระดับชั้นสามารถสื่อสารภาษาต่างประเทศได้อย่างน้อยสองภาษาขึ้นไป โรงเรียนจึงได้กำหนดอัตราว่างหนึ่งตำแหน่งเป็นวิชาเอกภาษาจีน ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางโรงเรียนได้มีการเรียนการสอนรายวิชาภาษาจีนเป็นปีแรก โดยเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนบ้านคลองกระทุ่มแบนบุญเพ็งอุทิศ มุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้ คุณธรรม มีจริยธรรม และวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต เพื่อให้ผู้เรียนสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข